Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมา haul เครื่องสำอางที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ ในราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะคะ แบรนด์นี้คือแบรนด์ Focallure นะคะ เป็นแบรนด์ที่มาจากอินโด แต่ว่านางไปสั่งผลิตที่ประเทศจีน นางเลยมีราคาถูกนะคะ แล้วคือแพ้อะไร แพ้แพ็กเกจนาง คือแพ็กเกจนางแบบน่ารักปุกปิก คือเหมาะสมกับราคาเท่านี้ เราสั่งมาทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ น้องก็จะมาในหน้าตาเป็นถุงพัสดุแบบนี้เลย คิดว่าน่าจะมีแบบกันกระแทกแบบอันใหญ่ๆอยู่นะ จะเป็นยังไงก็ไปแกะกันเลย มาค่ะ ก็คือแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นี่เลย 6 7 ชิ้นสิ 7 ชิ้นนะคะ ก็คือพอแกะแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย น่ารักกว่าในรูปอีก คือแบบเห็นในรูปแล้วคือต้องกดสั่งเพราะนางแบบน่ารักปุกปิกมาก แต่พอเห็นอันจริงคือแบบ เอ้ย น่าทะนุถนอมแบบน่าซื้อมาเก็บไม่น่าใช้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่น่าใช้แบบนั้นนะ แต่แบบน่าซื้อมาแบบมีน่าซื้อมาทุกสีอะว่าไง แต่เราอะซื้อมาแค่3อย่างนะคะ มี contour highlight แล้วก็ blush on 1สีนะคะ คือเลือกไม่ถูกด้วยแหละว่าแบบอยากเอาสีอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอามาลองก่อน 3 อย่างนี้ เอามาลองหลักๆก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะซื้อเป็นลิปกลอส แล้วก็ลิปกลอสใส แล้วก็น่าจะเป็นลิป soft liquid lipstick แล้วก็เป็นลิปสติก1แท่งนะคะ เราก็จะมาเริ่มอันแรกกันเลย อันแรกนะคะที่จะรีวิวน่าจะเป็นตัวนี้แล้วกัน 3 ตลับอันนี้ของ Focallure นะคะ คิดว่ามันเป็นคอลเลกชันนะ น่าจะเป็นคอลเลกชันชื่อ Pink Flat เนี่ยแหละ แล้วคือทำไมคือมันน่ารักมาก คือแบบเป็นพลาสติกนะ แบบมันก็ดูมันไม่ได้ดูกองแกงขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าเหมาะสมกับราคาไหม คือก็เหมาะสมนะคะ แล้วคือมีวันเดือนปีผลิตวันเดือนปีหมดอายุข้างหลังนี้นะคะ เราซื้อมา H02 นั่นเองเป็นไฮไลท์นะคะ น่ารักและดูข้างใน นางมีปั๊มแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะสลักเหรอ เป็นสลักสายฟ้าของคอลเลกชัน Pink Flat แบบนี้นะคะ คือน่ารักมาก คือรู้ไหมราคาเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 32 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะ นาง 32 บาทจริงๆ แต่เรื่องคุณภาพคือเรายังไม่ได้ลองแบบเป็นจริงเป็นจังอะ ก็คือซื้อมาแล้วก็เนี่ยมา haul พร้อมกับเพื่อนๆนะคะ ลอง ไม่รู้เห็นไหม เดี๋ยวลองกับหลังมือ นางก็ได้อยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่นะ แปลว่าไม่ได้ดิ ก็ ก็ได้ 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 ก็ได้นะ คือแบบน่ารัก เดี๋ยวถ้าวันไหนคือ ถ้าสมมุติว่าจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่ซื้อมาจาก Shopee ให้ดูดีกว่า อันนี้ 32 บาท น่ารักควรตำนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ ต่อไป อย่างที่2นะคะ อันนี้น่าจะเป็น contour มันจะมีพลาสติกมาด้วยเราก็ต้องแกะ คืออันเมื่อกี้คือแกะแล้วก็ลืมถ่าย ลืมกดถ่าย ก็เลยแบบไม่เป็นไร อันนี้น่ารักเหมือนกันดูสีดี สีมันเหมาะกับคนเอเชียอยู่นะ อยู่เด้อ น่ารักคือเนี่ย ปั๊มสลักเป็นตัวแฟลตเหมือนกัน จะมาลอง เนี่ย คือสีนี้ เหมาะกับคนเอเชียเลย ได้เลย อันนี้น่าจะราคาเหมือนจะไม่เท่ากันหรือว่าเท่ากันนะ อ๋อ อันนี้ราคาเท่ากับไฮไลท์เลย อันนี้ก็คือ 32 บาทเท่ากัน คือยังไงควรตำนะ แล้วแบบนางพกพาสะดวกอะ คือเนี่ย ปกตินะ ตลับก็คือประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะ แต่อันเนี้ยก็คือยังไง พกได้สะดวก ต่อไปนะคะ เป็น blush on นะคะ blush on เราซื้อมา 1 สีนะคะ เป็นสี O003 นะคะ เป็นโทน เขาบอกเป็นโทนสีธรรมชาติ ก็ดูธรรมชาติจริงๆนะ มันเป็นส้มดูส้มธรรมชาติอะ ไม่ได้ส้มจ๋า ข้างในก็ปั๊มเหมือนเดิม สวอตหลังแขน เฮ้ย อันนี้สีดี สีดีเลย นี่ค่ะ เฮ้ย น่ารักอะ คือคิดว่าถ้าปัดจะเป็นแบบแก้มแบบส้มธรรมชาติอะ อันนี้ควร อันนี้คือราคาพีคกว่าอันเมื่อกี้อีก อันนี้คือราคา 25 บาทค่ะทุกคน คือมันจะคุ้มอะไรขนาดนั้น คือมัน ถ้าถามว่าคุ้มไหม มันก็เหมาะสมกับตลับเท่านี้ 25 บาท แต่คือมันแบบแพ็กเกจมันก็คือน่ารักแล้วอะ คือแบบมาเจอราคา 25 บาท ไม่ซื้อก็คือทนไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องกดซื้อนะคะ สีสวยจริง เดี๋ยวสั่งอีกแน่นอน เอาสีแบบโทนชมพู เขามีน่าจะมีแบบเป็นพวกผสม shimmer ก็มี แล้วก็เป็นแบบเนื้อ matte ก็มี เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองสั่งแบบเนื้อ shimmer แล้วก็เนื้อ matte อีกหลายๆสีนะคะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่ช่วงลิปกันบ้างนะคะ ลิปที่สั่งอ่ะ ก็จะมีเป็นลิปกลอส 2 นะคะ แล้วก็จะเป็นลิปสติกเนื้อกำมะหยี่ 1 แท่งนะคะ ลิปกลอสเราจะสั่งมาเป็น 2 แท่งแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย นางซีลมาเดี๋ยวจะแกะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เขาเป็นลิปกลอสนะคะ ชื่อรุ่นว่า Oh my God นะคะ Oh my gloss แบบเนี้ยเอ้ย Oh my gosh อย่างเงี้ย แล้วคือนางในรูปคือนางดูแบบนางแบบทาแล้วดูสีแบบปากอวบอิ่มอะ ก็เลย ลองสั่งมา อันนี้จะเป็นสีเบอร์ C01 นะคะ เดี๋ยวแกะก่อน นี่ค่ะหน้าตาน้อง เฮ้ย ก็คือสีชมพูน่ารักอีกแล้ว เราจะมาลอง แบบนี้ เฮ้ย ดูธรรมชาติจริงๆนะ อยากทาบนปากเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะเห็นเปล่า เฮ้ย ดูปากอวบอิ่มขึ้นมาเลย ข้างหลังก็จะมีสายฟ้าฟาด แต่รู้สึกว่า กลิ่นไม่ค่อยดีอ่ะ แบบ กลิ่นไม่ค่อยดี กลิ่นมันเหมือนพลาสติกอ่ะ <laughs> ปากจะเป็นไรไหมคะเนี่ย แต่ว่า ก็อ่ะนะ ราคาเท่านี้ ราคา 22 บาททุกคน ฟังไม่ผิดค่ะ 22 บาท แต่ว่ากลิ่นไม่ดีอ่ะ แต่ว่าพอทาแล้วปากอวบอิ่มมันก็ได้นะ แต่ว่าถ้าถามว่า ควรตำไหม ก็ ลองซื้อมาลองเล่นได้นะคะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น กับราคาเท่านั้น นั่นแหละ ก็โอเค ต่อไปนะคะ เป็นกลอสใส ก็คงไม่ต้องรีวิว มันก็คงถ้าเราทาลิปเนื้อแมทเราก็เพิ่มกลอสไปนะคะ ปากมันก็จะดูอวบอิ่ม อันนี้ก็ 22 บาทเท่ากันนะคะ น่ารักอ่ะ ดูดิ มันแบบสีชมพูนมนมอ่ะ ข้างหลังมีเขียนชื่อแบรนด์ อันนี้ 22 บาทเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นลิป True Matte Up Play เป็นเนื้อเขาบอกว่าเป็นลิปสติกกำมะหยี่นะคะ อันนี้เป็นสี 201 เฮ้ย แพ็กเกจอันนี้ก็คือ ไม่แพ้แบรนด์ห้างนะคะ มาแกะกันเลย อุ้ย มาแกะแบบนี้ไม่ได้นะ มาแกะ พูดผิด
คือแบบแค่แพ็กเกจก็คือชนะเลิศดูดิแบบมันดีอะอันนี้เป็นปักนูนเป็นแบบสกรีนนูนๆนะไม่ได้งานหยาบด้วย201เบอร์อยู่บนหัว มาดูกันเลย
Oh my god ทุกคน นางแบบ มินิมอลมาก เฮ้ย แล้วแบบเป็นเนื้อด้านๆอะแล้วเนี่ยชื่อแบรนด์ แล้วก็หัวนี่น่าจะเป็นแบบชื่อรุ่นเป็น clay เป็นชื่อแบบเนื้อกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้กลิ่นดี อันนี้กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลยค่ะ อันนี้กลิ่นดี เดี๋ยวเราจะมาสวอตให้ดู เฮ้ย อันนี้กลิ่นดี กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต นี่ค่ะ เป็นออกแบบ ส้มอิดตุ่นๆอะบอกไม่ถูกอะแล้วเนื้อนุ่มมาก เนื้อนุ่มมากทุกคน เนื้อนุ่มเลย เป็นกำมะหยี่เนื้อนุ่มเลย แล้วมากับราคาเท่าไหร่รู้ไหมเอ่ย เนื้อตัวนี้ เอ้ย ลิปอันนี้ราคา 38 บาทค่ะ ฟังไม่ผิด 38 บาทเท่านั้นเอง เฮ้ย อันเนี้ยสั่งอีกแน่นอนเพราะดูแพ็กเกจดิ น่าเก็บเป็นคอลเลกชัน แล้วกลิ่นดี อันนี้แนะนำ อันนี้นะเขามีหลายสีเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เกือบ10สีได้ คือทุกอันมีสีให้เลือกเยอะมาก เกือบประมาณเกือบ10เฉดสีอ่ะ เออ มันคุ้มมากเว้ยแก อันสุด เอ้ย อันยังไม่อันสุดท้าย อันนี้ ลองอันสุดท้ายนะคะ เป็น อายไลเนอร์สีดำนะคะ
เราจะมาแกะกันเลย แกะอีกแล้วว่าเราจะมาแกะกันเลย พูดผิดค่ะ sorry อันนี้ชื่อรุ่นว่า Oh My Life เฮ้ย เก๋ปะอันเมื่อกี้กอด Oh My Gloss อย่างเงี้ย แต่เนี้ย Oh My Life เฮ้ย เก๋ค่ะ แค่ชื่อก็คือชอบแล้วอะมันรู้สึกแบบเออมีอะไรอะเรามีอะไรอะ อันนี้
ก็เหมือนเดิมนะคะ ชื่อแบรนด์ เหมือนเดิม แท่งบางมาก เฮ้ย ดูหัว เหมาะกับมือใหม่ หัวเล็ก สมัยลองเขียนดู เป็นไง ดำสนิทคมมากค่ะ แท่งนี้นะคะ ราคา 32 บาทค่ะ 32 บาท น้อง ทำไมถูกขนาดนี้ แห้งไวด้วยทุกคน เดี๋ยวจะลองดูว่ามันกันน้ำไหม มีถาดน้ำ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำแตะๆดู ไม่กัน <laughs> คือกันอะแต่เนี้ยลองถูอะนางก็ออกนะ แต่ถ้าแบรนด์ไทยก็คือ น่าจะไม่ออกง่ายขนาดนี้ <laughs> ไม่เป็นไรก็ซื้อมากรีดเล่นๆได้โอเค อันนี้ก็คือเนี่ย น้ำแค่แบบเป็นหยดน้ำเดียวก็คือถู 2-3 ที น้องออกค่ะ แต่คือซื้อพอแพ็กเกจไงหลักๆที่คืออยากจะมา ห่อให้ดูคือแพ็กเกจนางน่ารักจริงๆ ต่อไป มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือเป็น ฟองน้ำแต่งหน้าฟองน้ำไข่นะคะ เป็นรูปหยดน้ำหน้าตัด จะมาแกะกันเลย อันเนี้ยในรูปที่ดูอ่ะเหมือนแบบว่าเขามี before ก่อนเอาไปชุบน้ำ แล้วก็พอชุบน้ำเสร็จอันมันจะใหญ่ขึ้น เราก็จะมาลองสิคะทุกคน จะจริงไหม เฮ้ย เนื้อสัมผัสแรกคือ นิ่ม นิ่มเลย คือนิ่มอ่ะ เดี๋ยวลองชุบน้ำ อันนี้คืออันที่ยังไม่ได้ชุบน้ำนะคะ เดี๋ยวลองชุบน้ำ ใหญ่จริง ทุกคนมัน น้องบิ๊กขึ้นมาเลยอ่ะ ใหญ่จริงแล้วก็นุ่มกว่าเดิมด้วย อันนี้ถูกและดีจริง อันนี้อยู่ที่ราคา 26 บาทค่ะ ถูกและดีอีกแล้ว อันนี้ โอ้ย อันนี้ถ้าลองใช้แล้วชอบก็คือซื้ออีกหลายอันแน่ คือเขาจะมีแบบ ไม่น่าตัดก็จะเป็นรูปหยดน้ำแบบอันปกติเลยก็มี มันมีหลายรูปทรงอะ แต่ว่าซื้อมาอย่างนี้เพราะว่าชอบเป็นหน้าตัดอย่างนี้ เพราะว่าเวลาแบบ แทบใต้ตาอะไรเงี้ย มันเข้าง่ายไง ก็เลยซื้อมา เฮ้ย 26 บาท ก็คือซื้อต่อ แน่นอน มันมีหลายอย่างก็จะซื้อมาเล่นหลายๆอย่าง จริงดูดิ ใหญ่มาก คือตอนแรกก็แบบน้องยังไม่พองเท่าเนี้ย ก็อันเท่าฝ่ามือ อันนี้ก็แนะนำนะคะ จบกันไปที่เรียบร้อยกับการ haul เครื่องสำอางนะคะ ก็คือมันก็มีทั้งแบบเหมาะสมกับราคา ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเอาจริงๆคือยังไม่ได้ลองใช้จริงไง ก็คือ พูด ได้ไม่เต็มปากว่ามันดีจริงหรือมันไม่ดีจริง แต่คืออายไลเนอร์นี่อาจจะตกนะคะ เพราะว่าแค่หยดน้ำเดียวถูๆก็คือ นางเลือนลางไปเลยจ้า ก็คืออันนี้ก็แบบ ซื้อมา ลองเล่นๆละกัน ยังไงวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กับคลิป haul เครื่องสำอางจาก Shopee นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไร เม้นต์กันมาบอกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย